ครับวันนี้วิชาเรียนรู้สู้โควิดพบกับครูอ้วนอีกแล้วครับวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ ชัวร์เช็คก่อนแชร์นะครับผมบนโลกโซเชียลมีเดีย จะมีข้อมูลอะไรบ้างหรือจะมีการผิดเพี้ยนหรืออาจจะมีข่าวปลอม มาดูนะครับผมมาดูวิธีตรวจสอบข่าวปลอม fake news นะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งพิจารณาพาดหัวข่าว ก็คืออาจจะมีหัวข้อใหญ่ๆ แต่ไม่ตรงกับเนื้อหานะครับผมนั่นคือพาดหัวข่าว ก็ขอให้นักเรียนนะครับ พิจารณาตัวเองและดูว่าจริงหรือปลอมนะผม ผมจริงหรือปลอม ต่อไปนะครับผมสองแหล่งที่มาของเว็บไซต์ ขึ้นอยู่กับเว็บไซต์ ปกติก็คือมีอะไรบ้างมี COM ORM ORG ถ้าเป็น COM อาจจะมีโลโก้ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับหรือสำนักข่าวที่ผิดเพี้ยนอาจจะเป็น เว็บไซต์ปลอมหรือ อาจจะเป็นเว็บไซต์จริง เราก็ต้องดูนะครับว่าจริงหรือปลอม ก็คืออาจจะมี ข้อมูลเล็กน้อยนิดเดียวเราก็สามารถ เป็นปลอมก็ได้นะครับเป็นจริงก็ได้ ต่อไปแหล่งข้อมูลข่าวสารหรือแหล่ง ของผู้เขียน ของผู้เขียนนี้อาจจะตรวจสอบ อย่างไร ขึ้นกับ ผู้เขียนเรื่องราวต่างๆเช่นไหนบ้างเช่นใน Facebook อาจจะมีรูปตัวคอมมา ให้เราคลิก เมื่อคลิกไปแล้วเราจะเห็นเว็บนี้ หรือ อาจจะไม่เป็นเว็บที่เราต้องการก็ได้นะ นะครับผม ต่อไป 4ตรวจสอบวันที่อาจจะเป็นการแชร์ข่าวเก่าที่ผ่านมาแล้ว โดยสามารถตรวจสอบเครื่องมือ นะครับอย่าง Good News เป็นบริการที่รวบรวมข้อมูลไว้สำหรับการค้นหาโดยเฉพาะ เพียง เชื่อคำเนี่ยข้อมูลต่างๆใน Good News นะฮะ ว่าเนี่ยมีสำนักข่าวใดบ้างที่ลงไว้บ้างนะเราจะสามารถเปรียบเทียบข้อมูล จากสำนักข่าวต่างๆได้เลยนะครับ ต่อไป 5 พิจารณารูปภาพและวิดีโอ หรือวิดีโอที่ถูกตัดต่อผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง มาช่วยให้เราเนี่ย สืบค้นข้อมูลจะเป็นรูปภาพจะเป็นวิดีโอ หรือจะเช็คแหล่งที่มาวันที่ในส่วน ของที่เราจะค้นหาเช่นอาจจะดาวน์โหลด หรือดาวน์โหลดวิดีโอหรืออาจจะเป็น ภาพ ที่เราต้องการเป็นเครื่องมือได้เลยครับผม ต่อไป 6 แจ้งข้อมูลมาที่เว็บไซต์ คือเช็คก่อนแชร์นั่นเองก็คือหากไม่แน่ใจ อาจจะเป็นข่าวจริงหรือปลอมสามารถส่งข้อมูลมาที่ เว็บไซต์เช็ค แชร์นะครับ .com สามารถหาข้อมูลได้ให้เพียง3ขั้นตอน ก็คือหนึ่งอะไรหนึ่งตรวจสอบข้อมูลนะครับผม2ติดตามข่าวข้อมูล ก็คือ3ขั้นตอน เพียงเท่านี้เราก็สามารถช่วยในการ สืบว่าข่าวเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม จากข้อมูลข้างต้นนี้ เพียงเท่านี้ เราก็ไม่เป็นเหยื่อ ของข่าวปลอมหรือ การที่เราแชร์นั่นเอง หลังจากนี้ ในท้ายคลิปนี้ ให้เรียน บอกหนึ่งคำถามก็คือการรู้เท่าทันข่าวปลอมนักเรียนสามารถปฏิบัติตน ในข้อใดมากที่สุดเพราะเหตุใดนะครับแล้วส่งมา ในคลายรูมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ